กราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ช่องหมายคนใหม่นะครับ อยู่กับช่องคนส่องเลขนะครับเราอยู่ที่วัดกำพร้าจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ผมวันนี้ ใครที่รอแม่ตะเคียนองค์นี้อยู่นะครับ แม่ตะเคียนพันปีเนาะของวัดกำพร้าแห่งนี้ก็งวดนี้เป็น งวดแรกของปี 2568 ที่มาหาแม่นะครับ วันนี้เรามีน้ำแดงกับดอกไม้มาถวายแม่นะเพื่อจะมาขอโชคขอลาภกับแม่เนาะ ตรงนี้ก็แต่ได้เลขอะไรก็ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราเลยนะครับไปเลยครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดกำพร้าท่านผู้ชม และตรงนี้ก็คือแม่ตะเคียนพันปีนะครับ ก็วันนี้เรามาขอโชคขอลาภให้กับ FC ในรอบวันที่ 17 นะครับวันที่ 17 มกราคมนี้นะครับ ก็จะได้เลขอะไรเนาะ รอบที่ผ่านมา ก่อนที่จะหยุดไปใช่ไหมมันมีเลขเข้าอยู่นะ เลขเข้าอยู่ฝั่งด้าน ผมจะเข้าอยู่ฝั่งข้างในนะทุกคนเป็น องค์กุมาร ด้านในนะก็เลขเข้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาดู จะพาไปตามเลขตรงที่น้องกุมารเหมือนกันนะผมจะพาไปดูแต่ว่า ผมตั้งชื่อว่าน้องกุมารโกมินนะทุกคนเดี๋ยวไปดูติดตามรับชมแล้วกันว่ามีเลขอะไรติดตามฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเดี๋ยววันนี้เรามีการบอกกล่าวไหว้กับแม่ตะเคียนทั้งสององค์ตรงนี้ก่อนรับชมไปติดตามรับชมแล้วกันว่าจะได้เลขอะไร จะจุดธูปเลขมงคลอีกด้วยแล้วกันเนาะไปครับ
เดี๋ยวเราท่องนะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชา
อิติ
จะมหาราชา
จะมหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
หังสัมมา
สัมมา
สัมพุทโธมามา
โธมามา
ยาตายาปี
ยาตายา
วันชัยมรสี
ชัยมรสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
พุทธายะ
สาธุ บอกกับแม่ทั้งสององค์เนาะแม่ตะเคียนพันปีวันนี้ลูกนะช่องสองสองสองช่องช่องของคนใหม่กับช่องคนสองเลขได้มีโอกาสมาขอโชคขอลาภจากที่วัดกำพร้าแห่งนี้นะครับ
ตรงนี้เราทั้งสองคนนะครับเป็นสื่อกลางแล้วก็จะพาเลขจะได้ในรอบต่อไปก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคนะครับขอให้ทุกคน ได้เลขสามตัวตรงๆเนาะขอให้เราได้เห็นเลขขอให้แม่เปิดทางบอกโชคบอกลาภให้กับพวกเราด้วยนะครับสาธุสาธุ ได้แล้ว
นี่เอาพวงมาลัยมาคล้อง นี่เปิดน้ำส้มให้แม่นะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเซ็กซี่มากๆแล้วครับ หลากหลายจังหวัด ขอให้แม่หน่อยสิ
ตรงนี้เลย
จุดธูปได้มงคลแล้วบูชาแม่แล้ว เอาน้ำแดงถวายแม่แล้ว เราก็จะมาส่องกันที่
ไปส่องเลขกันนะครับ
ค่ะ
เรามีแป้งอยู่ไหมล่ะ แป้งเรามีไหมล่ะที่มีรถนะ ก็จะมีจุดเดียวนี่แหละครับที่ทุกคนมาก็ต้องมาจุดเดียวกันหมดอะ ได้จุดนี้จุดเดียว
แต่จุดนี้ไม่ต้องเห็นเป็นเลขเลยนะ แทบไม่ต้องถูเลยนะ อาจจะว่าเร็วจัง ก็เห็นเลยอ่ะ นี่ สองตัวเลย
เลขไหน
จะเล็งอยู่ก่อนถูอีกถูอีกสักหน่อยให้มันเป็นเลขชัดๆขึ้น
เพียรบอกเห็นเลขตรงนี้นะทุกคน
ใช่นั่นแหละ
ให้เพียรถูนะ
นั่นแหละ
เป็นเลขอะไร
ตอนนี้เห็นเหมือน06
งวดที่ก่อนนู้นก็เลขเข้าตรงนี้นะ
ใช่
งวดที่เรามาวันนู้นนะ
0696ตอนนี้ที่เป็นนะ
ดูดิอ่ะ ถูดิ
นี่ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงสิตั้งอกตั้งใจ
ทุกคนมองเป็นเลขอะไรนะครับ ตอนนี้มองเหมือน 97ว่ะ
เนี่ยนะมัน0กับ6หรือว่า9กับ6นะ
นี่มองเป็นเหมือน97นี่
ยิ่งถูกเลขยิ่งเปลี่ยนนะ6
เนี่ยเห็นตรงนี้เป็น9
96
เนี่ย ถ้า7ก็เอ็ด ตอนนั้นเห็นเป็น83หรืออะไรสักอย่างมันเข้า2ตัวเยอะแล้วนะตรงเนี้ย แนวนี้แหละมันเข้าอยู่งวดที่ก่อนนู้นนะ ก่อนที่เราจะไม่มา เราเว้นไปงวดหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
เราเว้นไว้งวดหนึ่งเราไม่ได้มา งวดปีใหม่นั่นแหละ แต่
เออ อ่ะงวดนี้ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเนาะแต่มันเลขอยู่ตรงนี้แหละนะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยก็ยังเห็นอยู่ อันนี้ดูดีๆก็เหมือน6เนาะ
เห็นตัวหลังเห็นเป็น6เหมือน476อ่ะ476แล้วมันก็076อ่ะ ไม่รู้นะ อืม นี่ไงพี่มันดูกล้องผมเลย ใช่ เหมือน076
อืม
มันก็676
เมื่อเราก็เห็นแบบนี้แหละ
อืม
เมื่อที่แล้วอะ ก็เห็นประมาณนี้เหมือนกัน ไม่ได้เห็นเลข80นะเอส840หรือไง ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม ตัวนี้ ผมเห็นตรงนี้เป็นเลข8เลข0ใช่ไหม เลข4 4กับ0เนี่ย40 840หรือเปล่าหรือไง ผมเห็นตรงนี้เหมือน8 840ป่ะ เห็นตรงนี้เป็น4 4กับ0อันนี้เป็น8ใช่ไหม นี่เห็นฝั่งนี้เป็นเลข8อะ
นี่นะครับเมื่อกี้เดินมาผมสรุปแล้ว
ไม่มีแป้ง
นี่ไง เพื่อนๆผม46เลยครับ ชัดมาก46นะครับ46
ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรอย่าลืมตีเลขจุดนี้ให้เราด้วยนะ ไม่ ตอนแรกเห็นเหมือน76นะ
ใช่ที่แรกถ้าดูตรงฝั่งนู้นอ่ะเห็นเป็น076หรือ476 แต่พอมาฝั่งเนี้ย เห็นเป็น4 4เห็น2ตัวใหญ่ๆเป็น4กับ6เลย นี่ไงยิ่งไกลอ่ะยิ่งชัด46
จะเป็นเลขอะไรทุกคน แต่เมื่อกี้เห็นตรง ด้านนี้นะเป็น40840นะ840แต่มาตรงนี้ไม่เห็นเลย
ชัดละไปจุดอื่นแล้วนะ โอเค มันจะดำโดดเด่นมาอย่างเดียวเลย มันจะดำโดดเด่นมาจุดเดียวเลยอะ
โอเคเดี๋ยวไปพาไปดูน้อง
โกมิน
กุมารโกมินนะครับอยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เลขเข้าเลยนะน้องกุมารโกมิน เกือบเข้า3ตัวแล้วตอนนั้นนะเลขมา จะพาไปดูน้องกุมารโกมินทุกคน นี่ทุกคนน้องกุมารโกมินอยู่ที่นี่ อุ้ย หนอนมันขึ้นนมไวตามิลด้วยเหรอวะ เอสดูดีๆนะมีเลขจริงๆนะ
ตอนนี้เห็นที่หัวเข่าเป็นเลข5
เนี่ยอยู่บนหัวเนี่ย309คิดดูเดี๋ยวบนหัว 309เลขเข้า09ใช่ป่ะ เนี่ย คิดดูรอบนี้ทุกคน จะเป็นเลขอะไร จะเป็นเลขอะไร นี่อะไรอ่ะหลวงปู่ทวดเหรอ ใช่ไหมเนี่ย หลวงปู่ทวดจริงด้วยเอส
ใช่หลวงปู่ทวด
สาธุหลวงปู่ทวดให้โชคมาอีกแล้วไปวัดไหนก็เจอหลวงปู่ทวดเนาะ ว่าไหม
ใช่
เดี๋ยวทุกคนก็จะบอกว่าอยู่ต่ำกว่าน้องกุมารอะไรเนี่ยดูท่า ถ้าใครอยากได้ฐานสูงกว่านี้ก็ ต้องโอนเงินมาถึงจะทำได้ทุกคน เนาะ น้องกุมารนี่เหมือนทับทิมไหม
คล้ายๆนี่ไงเมื่อกี้คุณดูที่หัวใช่ป่ะ
เหมือนน้องทับทิมเหมือนกันเนาะ ใช่ตรงหน้าผาก
นี่670ชัดเลย เห็นไหม
ตรงไหล่นั่นเหรอ
เออ ตัวสุดท้ายเนี่ยเลขอะไรกันแน่แต่67อะตัวเป็น2ตัวหน้า67อะ2ตัวแรกตัวสุดท้ายอะ
เหมือนอยู่นะ
เออ
อันนี้นะทุกคนที่พีเอสพูดถึงก็คือ 67 670หรือ 678ไม่รู้
67 แล้วตัวสุดท้าย 0 เออใช่6 7หรือ8วะ แต่เมื่อกี้แว็บมึงอะเหมือนจะ0ไง ใครว่าเป็นเลขอะไรมั่งเนี่ย
มีใครเห็นเลขอะไรบ้างไหม เลขก็เยอะอยู่นะแปะทองเนี่ย
อ่ะเพียดูแค่จุดนี้พอเพราะว่าสะดุดตา670นะครับเนี่ย670ของกุมารเนาะของน้องกุมาร
อุ้ยดูเลของค์ปู่ทวดทางด้านหลัง
2ชัดๆเลยนะ
นี่21เลย
เออ จะออกของวันที่3เหรอ2112ได้ออกมาเหรอ3 2อะไร
นี่ไงจะเป็นเลขนี้ก็เลยเนี่ย2กับ6 2กับ9เนี่ย เลขที่องค์ปู่ทวดไม่มีเลย
เห็น2ชัดอยู่ตัวเดียว ก็ น้องก็ ขอตามนี้นะน้องนะ น้องเพชรก็ให้ไปเป็น670นะครับ
เดี๋ยวผมลองดูอีกหน่อยทุกคนของน้องกุมารนะ แล้วเลขแรกก็เข้านะทุกคน ที่มาขอเลยนะ เลขเข้าอยู่นะ
เดี๋ยวเรามาดู ธูปมงคลนะครับที่จุดไว้วันนี้เนาะว่าวันนี้ จะเป็นเลขอะไรนะครับแม่ครับ ธูปมงคลวันนี้เป็น7เป็น5เป็น9นะครับผม759หรือ756นะครับผมธูปเลขมงคลวันนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขธูปมงคลนี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ ของแม่ตะเคียนพันปีนะครับ วัดกำพร้านะครับ759นะครับ ครับกับเลขขององค์แม่ตะเคียนพันปีเนาะที่วัดกำพร้าแห่งนี้ก็ได้ประมาณนี้ผมสุขไปตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องเลยนะครับเอาคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับผมขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับผมงวดที่17มกราคม2018นะครับผมก็โชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ